และตอนนี้กวางก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ตอนนี้ก็ 10:20 แล้วนะ ขบวน 71 ก็ได้มีการเรียกขึ้นขบวนรถได้แล้วนะคะ ก็จะออกเดินทางในเวลา 10:35 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณประตู B นะคะ รถไฟทางไกล ชานชาลา 12 นะคะ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนเลขที่ 71 ปลายทางอุบลราชธานี
บรรยากาศภายในสถานีก็
พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข
แอร์เย็นนะใครมาก็เสื้อแขนยาวมาได้เลยนะไม่ต้องกลัวร้อน
1ผู้โดยสารสามารถใช้ขบวนรถได้ ที่ประตูขาออก B ชานชาลาหมายเลข1โปรดแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู
แถวเริ่มหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ Attention please.
นี่ดูอันนี้คือแถวที่
The express train number 71 to Ubon Ratchathani
กำลังรอขึ้นขบวนนะคะ รอขึ้น สถานีนะ
is ready for boarding at platform number 1.
ขึ้นไปข้างบน
Passenger can board the train at departure gate B, platform number 1.
ก็จะเป็นต่อแถวแบบนี้ เลย
Please show your ticket before entering.
ก็จะเป็นเกตอยู่ตรง นั้นนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจเอกสารต่างๆ พอผ่านเข้าไปก็จะมีบันไดเลื่อนทางฝั่งด้านขวาค่ะ อันนี้เลย เราจะต้องขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปอย่างที่ชานชาลาด้านบนนะคะขบวน 71 ก็จะเป็นเส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ถึงปลายทางอุบลราชธานีนะคะ
ลืมซื้อน้ำเย็นค่ะ ไม่เป็นไร
นี่ไงคันที่2 กซมป.
แฟนอยู่ไหนมันนะ
ไปซื้อแว่นแรกเข้าไปแรก
เออ
ป้ากลับบ้านทำอะไร เดินทางปลอดภัยด้วยจ้าผม มันซื้ออย่าง จำอยู่กับคน
อีก1 นาทีก็จะ
จะออกแล้ว
10:35นะ ดูซิว่าจะออกตรงเวลาไหม
อีกนาทีหนึ่ง ก็จะออกละ ตรงเวลา เขาขี่รถก่อน
ปากช่องใช่ไหมเอ้ย
ใช่ค่ะ
เขาช่อง
ปากช่อง ลงสถานีปากช่องนะคะ ตอนนี้ 10:35 รถไฟออกตรงเวลาเป๊ะเลยนะ ก็เวลาที่ปากช่อง เวลาถึงที่สถานีปากช่องก็จะอยู่ที่ บ่ายโมงครึ่ง นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าจะถึงที่ปากช่องตรงเวลาหรือเปล่า
โรงเรียนวันน่ะมันต้องมาเปิดไม่ดีก่อน เด็กปีคอยก็คือจะปิด ที่มันยังมันไม่ก่อนห่างแต่ก่อนอ่ะ เสีย
นี่สำหรับขบวน รถกซม.ปก็มีผ้าห่ม ให้บริการด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ มีผ้าห่มด้วย เดี๋ยวมาแกะผ้าห่มดูซิว่าหนาขนาดไหนเนี่ย แล้วก็แกะออกมาแล้วนะสำหรับผ้าห่ม หนาดีนะ นี่ไง ห่มแล้วอุ่นอุ่นสบายแน่นอน หนามากนะ นอนหลับสบาย 11 นาฬิกานะคะ ครึ่งชั่วโมงแรกเพิ่งออกจากสถานีรังสิตนะ
ตอนนี้ห้องน้ำเปิดใช้ได้ตามปกตินะครับ เมื่อกี้ล็อกเอาไว้สาเหตุเพราะว่ารถวิ่งทางสูงสายสีแดงนะครับวิ่งร่วมกับรถไฟฟ้า ถ้าเราเข้าช่วงนั้นจะเป็นอันตรายนะครับเพราะว่ามีกระแสไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เปิดใช้ได้ตามปกตินะครับ ต่อเรื่องนิดนึงครับผู้โดยสารระหว่างเดินทางขบวนรถคันนี้นะครับ เบียร์ไม่มีน้ำไม่มีข้าวจำหน่ายให้บนรถนะครับ ผมมีบริการกะหรี่ปั๊บปากช่องให้นะครับ1 กล่อง60 บาทนะครับ มี10 ชิ้นเป็นไส้รวมใหม่ๆร้อนๆนะครับ เจ้านี้อร่อยที่สุดในเมืองปากช่องนะครับ เฉพาะคนที่สั่งเท่านั้นนะครับ ถึงได้ทานนะครับ ท่านใดต้องการแจ้งด้วย1 กล่อง60 บาทมี10 ชิ้นไส้รวม ท่านใดต้องการแจ้งไหมครับ เอาไปครับใหม่ร้อนๆเลยนะกล่องละ60 บาท สาจัดให้5 กล่อง
กำลังจะถึงสถานีปากช่องแล้วนะคะ อีกประมาณ 20 นาทีนะ
ความจาก
อ่า
ที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
แล้วก็มาถึงที่สถานีปากช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
เวลาเลทนะก็
ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนดีเซลราง
เลทจากแผ นกำหนดการถึงที่ปากช่องเป็นเวลา 8:25 นะตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว
ขบวนที่ 71 รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีอุบลราชธานี
ประมาณ 10 นาทีกว่าได้นะ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้การโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ประมาณ 12 นาที
ขึ้นบนขบวนรถจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ไป เดี๋ยวเราข้ามไปที่สถานีกัน
เพื่อสุขภาพที่ดีของส่วนรวมผู้โดยสารโปรดสวมหน้ากากอนามัยและงดสูบบุหรี่
ออกจากสถานีนะเดินออกจากสถานี
งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์บนขบวนรถด้วยค่ะ
อ๋อ โอเค ไป ไปแล้วไปต่อแล้ว
สำหรับขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่71เมื่อออกจากสถานีปากช่องไปแล้ว
และนี่ก็คือขบวนที่
จะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
71 นะ
มาเป็นลำดับต่อไป
เส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปากช่อง เอ้ยไม่ใช่ เส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีนะ ไปแล้ว ไปต่อแล้ว
ถ่ายรูปขอถ่ายรูป
ไป ส่วนเราก็ไปกันต่อ ชั้น2 ชั้นบน ของสถานี สะพานข้ามชานชาลานะ ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ไปลงมาเรียบร้อยแล้วออกจากสถานีได้
ไปซื้อที่ไหนมา
นี่ทางออกอยู่ตรงนี้
และสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะ บ๊ายบาย
โอเค